สวัสดีค่ะเพื่อนๆอามค่ะ ก็นี่นะคะวันนี้หลายคนงงว่าอามจะมาทำอะไรนะคะ หรือว่าดื่มอะไรให้ดูนึกว่าเลือดใช่ไหมไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็น Collagen ค่ะ จะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดมาก คือบางคนเนี่ยที่รู้สึกว่าผิวของเรานะคะ เริ่มหย่อนคล้อยมีริ้วรอย หรือว่าผิวที่แบบผิวพวกผิวแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นขุยลอกง่ายอะไรอย่างเงี้ยอามแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Amsel Collagen นะคะ อันนี้จะเป็น Collagen พัด 10,000 มิลลิกรัมเลย คือเยอะมากนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย คือต้องบอกเลยว่าเป็น Collagen ที่พรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตอนนี้เนี่ยใครๆก็บอกว่าอยากจะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสไร้ริ้วรอยนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ย ผิวของเราจะต้องดูกระชับเต่งตึงเปล่งปลั่งนะคะก็คือแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่าตามวัยเนาะตามอายุบางทีริ้วรอยของกาลเวลาก็เริ่มมาอะไรอย่างนี้ แต่บอกเลยว่าถ้าเกิดทานตัวนี้ทุกๆวันเนี่ยรับรองว่าริ้วรอยพวกนั้นนะคะ ก็จะจางลงไป เช่นพวกริ้วรอยที่แบบตามร่องแก้ม ตีนกา รอยย่นที่หน้าผากอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาหารเสริมดีๆเนาะที่คอยเข้าไปช่วยแบบ เราต้องสวยภายในใช่ไหมออกมาถึงภายนอกอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็เลยไปช่วยกระตุ้นเองค่ะ ให้ภายในร่างกายของเราเนี่ย แบบ ยังไงล่ะ รักษาสมดุลแล้วก็ให้มันแข็งแรงขึ้นนั่นเองนะคะ นี่เลย ซึ่งตัวนี้เนี่ยมี Collagen แล้วก็มีส่วนผสมมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พืชที่มาจาก Collagen นะคะเปปไทด์หรือว่า fish Collagen นั่นเองค่ะ อันนี้ใครๆก็รู้อยู่แล้วเนาะพวกแบบปลาก็จะช่วยเสริมสร้างให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่ แล้วก็อยากจะแบบรับประทานเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยคงสภาพความสวยความขาวอะไรอย่างนี้ตลอดกาลนะคะ ต้องแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Amsel Collagen นะคะ Collagen 10,000 มิลลิกรัมนี้มี10ซองนะคะ ทานง่ายๆเลยแค่วันละ1ซองเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ฉีกทานนะคะ ผสมน้ำแบบอามแล้วก็ดื่มค่ะ แค่นี้เองเพื่อนๆก็จะมีผิวที่ขาวสวยกระจ่างใส แล้วก็ดูสาวอ่อนเยาว์นะคะ ตลอดไปนี่เลยค่ะฝากด้วยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนสนใจก็อย่าลืมหาซื้อมาลองทานกันดูได้ค่ะ